ณเดชน์แจ้งข่าวเรื่องงานแต่งเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด หลังไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดญาญ่า ยันไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ณเดชน์-ญาญ่า ถือเป็นคู่จิ้นที่ต่อมาพัฒนามาเป็นคู่จริงและคบหากันมาอย่างยาวนาน และเมื่อไม่นานมานี้ ณเดชน์เองคุกเข่าขอหมั้นญาญ่าเอาไว้แล้ว จนหลายคนฟันเปรี้ยงว่าอีกไม่นานทั้งคู่จะได้แต่งงานกันแน่นอน แต่ล่าสุดณเดชน์ทำเอาแฟนคลับถึงกับช็อก เมื่อเจ้าตัวบอกว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนงานแต่งกับญาญ่าออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทำเอาหลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ของณเดชน์ คูกิมิยะ กับญาญ่า อุรัสยา โดยณเดชน์ได้กล่าวในงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 54 ปีช่อง 3 ว่า เหตุที่รูปในงานฉลองวันเกิดญาญ่าไม่มีรูปณเดชน์นั้น เซอร์ไพรส์ไปแล้วครับก่อนงานวันเกิดเขา เพราะผมมีงานไปต่างจังหวัดคืนนั้นไปก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์ เขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ว่าง ก็บอกเขาว่าไม่ได้ไปด้วยนะ เสร็จแล้วจะไปหา ส่วนของขวัญที่ให้ญาญ่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้ เขาเคยส่งมาให้ดู วันเกิดเลยซื้ออันนี้ให้เป็นเครื่องอัดไอน้ำทำความสะอาด เขาเป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านเอง เขาจะมีความรักบ้านเขา เขาจะทำความสะอาดบ้านเขาตลอด ก็เลยมองว่าอันนี้เหมาะสมกับเขา เขาเห็นก็ดีใจ ปีนี้เขาทำงานหนักมากๆ เราเองก็ทำงานหนักเหมือนกัน เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อดทน แข็งแกร่ง แข็งแรงมากๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขา ถ้าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆ อย่างในปีนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้มีเวลาพักผ่อน เวลาเที่ยวของเขา ณเดชน์ยังบอกด้วยว่าการเลือกของขวัญและการอวยพรยากขึ้นทุกปี แต่นี่ไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน เพราะงานแต่งเราเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด